สวัสดีค่ะ น้องลูกเกดนะคะ จากช่องลูกเกดฟอร์ดค่ะ น้องเกดเป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดสาขาพระประแดงค่ะ วันนี้น้องเกดจะพาลูกค้ามาชม น้องเอเวอเรสต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ จะเป็นรุ่นที่ตกแต่งมาด้วยนะคะ น้องเกดจะพาลูกค้ามาดูว่าน้อง FORD Everest Sport คันนี้นะคะ ตกแต่งอะไรไปบ้างนะคะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ราคา 1,464,000 บาทนะคะ รุ่นสปอร์ตคันนี้จะเสริมแพ็กเกจอยู่ที่ 60,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์นะคะอยู่ที่ 2.0 ลิตรเทอร์โบค่ะ แล้วก็แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรค่ะ มาดูกันค่ะว่าน้องคันนี้เขาแต่งอะไรไปบ้าง ค่อนข้างที่จะแต่งเยอะเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ จะแต่งเป็นกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นของทรงแรปเตอร์นะคะ ฟอนต์ FORD ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะคะ รังผึ้งข้างหน้านะคะ จะมีขนาดใหญ่ มีช่องระบายอากาศได้ดีเลยค่ะ อันนี้ระบายความร้อนได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะเป็นชุดสเกิร์ตด้านหน้านะคะ จะเป็นของยี่ห้อวิกเตอร์นะคะ จะมาเป็นเซตแบบนี้เลยค่ะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้น้องเกดจะพามารีวิวแค่เฉพาะชุดแต่งของเขาว่าคันนี้เขาแต่งอะไรมาบ้างเนาะ ต่อมาถัดมาคิ้วซุ้มล้อค่ะ อันนี้จะเป็นใส่เป็นสีดำด้านนะคะ ขนาด 3 นิ้วเลยค่ะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ จะเป็นล้อแม็กตัวเดิมๆของน้องเขาเลยนะคะ เราเปลี่ยนแค่เฉพาะยางให้ ยางนะคะ จะเป็นของยี่ห้อโตโยนะคะ รุ่น Open Country R/T ค่ะ แล้วก็ขนาดหน้ายางนะคะ อยู่ที่ 275/55R20 ค่ะ แล้วก็ด้านข้างของเราก็จะเป็นของน้องสปอร์ตทั้งหมดเลยนะคะ ที่ตกแต่งมาจากโรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราวหลังคา แล้วก็กระจกมองข้างจะเป็นสีดำแล้วก็มือเปิดตัวนี้จะเป็นสีดำอันนี้จะเป็นของสปอร์ตมาทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ได้แต่งเพิ่มใด ๆนะคะ เดี๋ยวมาชมกันด้านท้ายนะคะว่าแต่งอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา สิ่งที่แต่งเพิ่มเติมด้านท้ายนะคะ ก็คือเซ็ตสเกิร์ตด้านหลังนะคะ เป็นของวิกเตอร์เหมือนด้านหน้าเลยค่ะ สวยนะคะ ลูกค้าก็คือว่านี่จะมีลูกเล่นก็คือจะเป็นเหมือนท่อหลอกนะคะ ที่แบบสวยงามมากยิ่งขึ้นเป็นท่อคู่แบบนี้เลยค่ะ ของรุ่นสปอร์ตนะคะทำให้เราทำงานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะก็คือประตูท้ายนะคะ จะเป็นแบบ hands-free ค่ะ ก็คือเราสามารถสัมผัสแล้วก็เปิดแบบนี้ได้ หรือเราจะใช้แบบ kick sensor ได้นะคะ ใช้แค่เท้าเตะลงไปก็สามารถเปิดได้นะคะ เบาะตอนที่ 3 นะคะ จะเป็นแบบ manual นะคะทำให้เราพับเก็บได้สะดวกสบายนะคะ สามารถดีไซน์ได้เลยว่าเราจะพับประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวมาชมภายในของรุ่นสปอร์ตกันค่ะ เบาะตอนกลางของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังค่ะ เป็นสีดำแบบนี้เลย รุ่นสปอร์ตยังไม่มี panoramic sunroof นะคะ รับรองว่าไม่ติดเข่าแน่นอนค่ะสำหรับลูกค้าที่แบบเข่ายาวๆสูงๆอะไรอย่างนี้ไม่ติดแน่นอนค่ะ แล้วก็มาชมด้านหน้ากันต่อค่ะ เบาะคู่หน้าจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะคะ อยู่ที่ 8 ทิศทางเลย หน้าจอสัมผัสอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ แล้วก็หน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ อยู่ที่ 8 นิ้วค่ะ น้องรุ่นสปอร์ตคันนี้นะคะ ก็จะมีเบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยค่ะ มีปุ่ม push start ด้วยนะคะสามารถใช้งานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น บ่งบอกถึงความ luxury ของตัวรถได้ดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ อันนี้น้องเกดพาให้ชมแค่ตัวแต่งของเขานะคะ เดี๋ยววันหลัง ถ้าลูกค้าอยากดูว่าตัวสปอร์ตมีอะไรที่มันแตกต่างจากรุ่นอื่นๆ เดี๋ยวน้องเกดจะมารีวิวในรอบหน้าให้นะคะ อันนี้จะเป็นรีวิวเฉพาะแค่แบบระบบแต่งของเขานะคะ ว่าแต่งอะไรไปบ้าง ยังไงน้องเกดฝากลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าท่านใดชอบในการรีวิวของน้องเกดนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้น้องเกดต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ